ตกจะมาขึ้นตกแห้งเนาะ ได้พาเขามาไป เสียหยามมันเราไปใส่ปุ๋ยจ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้า มา มา ดูฝรั่งเดินอยู่นู่น ใส่ปุ๋ยมันจ้ะ เพิ่งเห็นเขาใส่ปุ๋ยมันเนาะ
ยังอยู่
มาขุด ขุดก่อน ขุดเราก็ใส่ไปในหลุมน่ะบ่
อืม
อืม ก็บอกบักจกแม่พญาบีน้ำเนี่ย
มันตายไหมเห็นไหม
อืม
เพิ่นสิก้นบ่สั่นให้เพิ่นมาก้นข่อยไปใส่ปุ๋ยนี่
มาใส่ปุ๋ยมัน มัดนะนิตบิด เดี๋ยวบี เสื้อแขนยาวกับบ่ใส่
Tuia.
ร้อนมาก
คุณแม่สวยก็มีนั่น
บัว ซื้อปอเปี๊ยะมาจากตลาดครับเอย่ำ ย่ำแหนมไหม ซื้อมั่งสนะกี่ขานเฮ็ดพอ
คือว่ามากินน้ำสั่นน่ะ
เอามา
แล้วก็กินทำไม
เดี๋ยวไปกินอยู่ทงหน้าพุ่นละ โอ้ยดินติด ฝนตกหมุนแรงแต่ฝนตกอีกมันสิออกแม่งกอกอีเนาะ
มันตายก็ มาปลูกอันจ้างมีหอยก็บักไฟมาปลูกให้ มันแดดคักหลายเบิ่งแน่เบิ่งมันแน่ เยอะกระเดียดอยู่ มาคงมาข้าง อันเทียนว่าเอาก็เสียดายมันได้ลงทุนแล้ว มันได้จ้างคนมาเฮ็ดแล้ว ใส่แต่สนเทิงเลย สนใจมันใส่แล้ว
ถมบ่บัดนี้
บ่แล้ว
อ๋อนึกว่าสิถมไหม
ถ้าถมแล้ว ใส่จังซี่แล้ว
เก็บบักเกือบพวง อันนี้แก้มันหรอ ไม่ก็เขียวเนี่ย
อยู่บ่
เขียวไม่กินหรือเปล่า
มันได้มันยังแก่
อืมกินได้อยู่ มันออกหวานๆอยู่ดิเนาะ
เอาบ่
เอาอยู่เอาหลุดเก็บมาหลุด เอาไว้ก็ แก้ทิมไปซื้อ อีพานมากินต่อ ไปใส่แกงยังเกาะแกง น้ำใหม่หรือแกงผักเหล็ก
ต้องจะเล็ก แกงมาใหม่ก็ใส่ได้ เฮ็ดแก้วกะปิ เงียบปรุงก็ว่าสิไปเก็บดอกกระเจียว ดอกกระเจียวหลายคือหยังนี่มีรับเก็บมา
มันแม่นมันหมดและเต้ป่านนี้สิทันก็ติ
โอ้ยถ้ามันได้เกิดแล้วมันบ่เบิดเด้อข้อยอยากให้เจ้าเห็น ป้าหนึ่งโอ้ป้าน่ะผู้คักๆเนาะมีแต่ต้นกระเจียว
ว่างสามหมอแม่นบ่ อยู่ไกลบ้านเฮาใครอยู่
บ่ไกลที่ละมันขอยไปเก็บเห็ดดูอยู่
บ่ไกลจักกิโล
ออกไปนี่ก็ไป ทางลัดบ้านนกพ่อไปนี่ก็เขาบ้านยาว ไม่เหลือสิ
สวัสดีจ้ะพี่น้องมาเบิ่งพี่ยายบีขึ้นต้นบักม่วง
Sì.
ไหน เอาไหม
Take on I can take. You down. Allora, begin, eh?
ต้นบักม่วง
Eh?
ไม่อะ
Dai, beautiful.
คำดาว
No, give me phone.
ไง ฝีมือพญาบี ลงมา ตกสนอ ต้นกลางมันบอกม่วงมันนี่เนาะ
ระวังเด้อ
ผู้ใดผู้ใดเฮ็ดกล้วยหักหรือว่าล่มหัก
ล่ม
โอ้แต่เสียดายเนาะ
ล่มเห็ดดอกทางไหน
มัน
แม่
มันแก่ว่าหน่อยกล้วย
โอ้ยจัก ต้นหุ่นก็ล่ม
แกเอาไปเฮ็ดเองได้ดิแกเอาไปเฮ็ดเองได้เนาะ
เฮ็ด
เนี่ยเพราะมันไก่สิสูงมันสิเป็นสีม่วงนี่เสียดายนี่ ปีนั้น